จะพามาดูน้านกหวีดบางคอแหลมนะครับ อดีตตัวขี่มือเก๋าหลังถนนนะครับ ก็จะเป็นแยกคลองเตย สะพานแขวนอะไรในยุค เก้าสิบ นะครับ ที่คนในยุคนั้นมักจะรู้จักกันดีนะครับ ก็บอกเลยว่าชื่อนี้ ZR หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ การันตีแน่นอนนะครับ ผมเห็นในคลิปนี้ผมรู้สึกอึ้งมากๆนะครับ คนอะไรขี่รถได้โหดมากๆ บ้ามากจริงๆนะครับ แล้วบอกเลยว่า ZR เนี่ยคือรถที่ control ยากแล้วก็เรื่องของเฟรมหรืออะไรพวกนี้มันไม่ได้ดีอย่างที่คิดมันไม่ได้เหมาะนะครับ แต่แกสามารถคุมอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กัน แอท บี เอ็น เก้าสิบเก้า ศูนย์รวมเกมออนไลน์มากมายนะครับ ถ้าสนใจอยากจะเล่นเข้าไปได้เลยนะครับ ที่ แอท บี เอ็น เก้าเก้า อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะฮะ ถ้าบอกมาจากช่องผมนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆ เพียบมากมายนะครับ
ZR นกหวีดบางคอแหลมนะครับนกหวีดบางคอแหลม ZR ก็แรงได้ เฮ้ยคนแรงอ่ะ ZR เฮ้ย วีอาร์โดนนะ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ แอท บี เอ็น เก้าสิบเก้า อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ